เรียนคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพการบริหารของผู้อำนวยการสถานศึกษา ท่าน ผม นายเปรตดุละรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าเร็ดขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดี เนื่องจากว่าวันนี้ ผู้อำนวยการ สถานศึกษานายเกียรติศักดิ์แก้วบุญ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพการบริหารงานของผู้อำนวยการสถานศึกษา มอบหมายให้ผม ซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการ ทำหน้าที่ต้อนรับ คณะกรรมการหรือต้อนรับ ท่าน ในวันนี้ สำหรับการประเมินในวันนี้นั้น ลำดับแรกผมจะให้ คณะกรรมการได้ดูวิดีทัศน์ ของสภาพทั่วไปของโรงเรียน แล้วก็หลังจากนั้น ท่าน ต้องการ อะไรต้องการทราบข้อมูล อะไรต่างๆก็สามารถที่จะสอบถาม ได้หากมี ก็จะหามานะครับ สำหรับหลักฐานต่างๆสามารถสอบถามได้จากคณะครู หัวหน้างานต่างๆเอกสารหรือหลักฐานประกอบก็ขอให้ท่าน ขอได้จาก คณะครู
โรงเรียนบ้านป่าเร็ดตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 4 ตำบลปลักหนู อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา เป็นโรงเรียนในเครือข่ายโรงเรียนนาทวี 3 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสงขลาเขต 3 ระยะทางห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสงขลาเขต 3 ประมาณ 12 กิโลเมตร มีพื้นที่จำนวน 5 ไร่ 1 งาน 11 ตารางวา โรงเรียนบ้านป่าเร็ดเป็นชื่อเรียกตามชื่อหมู่บ้านที่ตั้งอยู่คือบ้านป่าเร็ด คำว่าป่าเร็ดมาจากคำว่าปาเระหมายถึงคูน้ำ ซึ่งแต่ก่อนหมู่บ้านแห่งนี้มีน้ำไหลผ่านกลางหมู่บ้าน ทำการเปิดสอนครั้งแรก พุทธศักราช 2487 มีนักเรียน 34 คน เป็นสาขาโรงเรียนวัดปลักหนู สถานที่เรียนในขณะนั้นใช้บาลายบ้านป่าเร็ด ต่อมาพุทธศักราช 2497 ผู้ปกครองของนักเรียนได้จัดซื้อที่ดิน สร้างอาคารชั่วคราวในเนื้อที่ตั้งของโรงเรียน ปัจจุบันเป็นโรงเรียนประถมศึกษาในโครงการ โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา หมู่ที่ 4 ตำยาของโรงเรียนเราจะจัดการศึกษาของโรงเรียนให้นักเรียนเป็นเด็กเก่ง เด็กดี มีความสุข คำขวัญของโรงเรียน สุขภาพดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา
การจัดกิจกรรมของโรงเรียนบ้านป่าเร็ดตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมโดยเน้นคุณธรรม8ประการเป็นหลัก กิจกรรม 5 ส ได้แบ่งเขตรับผิดชอบออกเป็น 15 โซน กิจกรรมส้วมสุขสันต์แบ่งนักเรียนแต่ละห้องรับผิดชอบผู้ดูแลรักษาความสะอาดห้องส้วม กิจกรรมทางศาสนาเน้นการละหมาดให้เป็นกิจกรรมด้านสุขภาพอนามัยในโรงเรียน จัดให้มีการตรวจสุขภาพประจำปีและทันตสุขภาพโดยได้รับความร่วมมือของอนามัยประจำตำบลปลักหนู และนักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศการประกวดฟันสวยณโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถคือเด็กชายนิติพงษ์นิกาจิ นักเรียนชั้นม.1
กิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกาย กิจกรรมกีฬาสีภายในโรงเรียนเป็นขั้นแรกของการคัดเลือกนักกีฬาสู่การแข่งขันระดับอำเภอและจังหวัด จนนักเรียนได้รับเหรียญทองระดับอำเภอ และเหรียญทองแดงระดับจังหวัด ได้แก่เด็กหญิงพนิดา หะบา นักเรียนชั้น ป.4 กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย โดยได้จัดการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียน ได้ดำเนินการดูแลกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน กิจกรรมด้านวิชาการ กิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ โดยได้จัดให้นักเรียนได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้ในงานวิทยาศาสตร์แห่งชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ ศึกษาแหล่งเรียนรู้สวนสัตว์สงขลา และพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำสงขลา ในด้านวิชาการทางศาสนาอิสลาม โรงเรียนได้เปิดการเรียนการสอนอิสลามศึกษาแบบเข้มตามความต้องการของชุมชน โดยใช้งบประมาณของโรงเรียนบูรณาการการเรียนการสอนอิสลามแบบเข้มกับปอเนาะนูรินดีน บ้านหมอคง โดยนักเรียนได้พักนอนกับทางปอเนาะเป็นบางส่วน
ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้คำปรึกษาหารือ เยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อนำข้อมูลที่ได้นำมาจัดระบบดูแลช่วยเหลือ และได้จัดตั้งคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมวันแม่ โรงเรียนจัดให้มีการแสดงความรักระหว่างแม่กับลูก กิจกรรมต้อนรับรอมฎอน เมื่อใกล้ถึงวันถือศีลอด โรงเรียนได้ตระหนักและส่งเสริมให้นักเรียนได้ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน กิจกรรมสัมพันธ์ชุมชน กิจกรรมประชุมผู้ปกครองประจำปีการศึกษา 2552 กิจกรรมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการ จัดการศึกษา นอกจากนั้นโรงเรียนบ้านป่าเร็ดได้ร่วมงานมงคล งานบุญต่างๆ ไม่
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Hiding from the rain and snow, trying to forget, but I won't let go. Looking at a crowded street, listening to my own heartbeat. So many people all around the world. Tell me, where do I find someone like you, girl? Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand before I'm old. Show me what lovers haven't got a clue. Show me that wonders can be true. They say nothing lasts forever. We're only here today. Love is now or never. Bring me far away. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is. Be my guiding star. It's easy. Take me to your heart.
Standing on a mountain high, looking at the moon through a clear blue sky. I should go and see some friends, but they don't really comprehend. I don't need too much talking without saying anything. All I need is someone who makes me wanna sing. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand before I'm old. Show me what love is, haven't got a clue. Show me that wonders can be true. They say nothing lasts forever. We're only here today. Love is now or never. Bring me far away. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is. Be my guiding star. It's easy. Take me to your heart. Take me to your heart. Take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is. Be my guiding star. It's easy.
Miss call lagi, miss call lagi, lagi-lagi miss call. Nang tanyang sayang, nabugang syara, nyo pusa-pusa SMS saja. Bercinta muda lagi, dengan hati jangan marah. Tapi aku gak mau, abang minta melulu, nisido malu dong. Miss call lagi, miss call lagi, lagi-lagi miss call. Anak tanya saya, namun syara, nyo pusa-pusa SMS saja. Bercinta muda lagi, dengan pisah jangan marah. Tapi aku gak mau, abang Mr. Malu, nisido malu no. Miss call lagi, miss call lagi, lagi-lagi miss call. Anak tanya saya, namun syara, nyo pusa-pusa SMS saja.
내게 올 수 없을 거라고 이젠 그럴 수 없다고 제발 그만하라고 나를 달래지. 정말 잊어버리고 싶어. 다신 볼 수 없다면 나를 잡고 있는 너의 모든 것. 내가 웃고 싶을 때마다 넌 나를 울어버리게 만드니까 어느 것 하나도 나의 뜻대로 넌 할 수 없게 만드는 걸. 네가 보고 싶을 때마다 난 이렇게 무너져 버리고 마니까 아무리 잊으려고 애를 써도 잊을 수 없게 하니까.